เปิดตัวยิ่งใหญ่สุดๆ แบมแบมนั่งแท่นแขกรับเชิญคนแรกของรายการใหม่ MBN Do You Know JIPBAP ถ่ายทำถึงที่ประเทศไทย เตรียมออกอากาศวันที่ 9 กรกฎาคมนี้แฟนๆกรี๊ดสนั่นรอชมความพิเศษกันได้เลย โอ้โห ไม่หยุดสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับทั่วโลกจริงๆ ครับสำหรับศิลปินหนุ่มสุดฮอตแบมแบมกันพิมุกภูวกุลที่ล่าสุดเนี่ยได้ตอกย้ำความนิยมและอิทธิพลในวงการบันเทิงเกาหลีแบบสุดๆ ไปเลยครับ ด้วยการได้รับเลือกให้เป็นแขกรับเชิญคนแรก First Guest ของรายการวาไรตี้ใหม่แกะกล่องจากช่อง MBN ที่ชื่อว่า Do you know JIPBAP หรือคุณรู้จักจิบปับไหม ซึ่งความพิเศษที่ทำให้แฟนๆฮือฮากันสุดๆ ก็คือรายการนี้มีการเดินทางมาถ่ายทำบางส่วนในประเทศไทยบ้านเราด้วยนะครับ ฟินกันทั่วหน้า ถ่ายทำในไทยเตรียมฉายวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ รายการ Do You Know JIPBAP เป็นรายการวาไรตี้แนวใหม่ที่น่าจับตามองมากๆครับ โดยมีอีจังอูนักแสดงหนุ่มมากความสามารถและพิธีกรรายการวาไรตี้ชื่อดังเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับการเปิดตัวตอนแรกเนี่ยรายการก็สร้างความฮือฮาแบบสุดๆ ด้วยการดึงตัวแบมแบมมาร่วมเป็นแขกรับเชิญคนสำคัญ โดยขอบอกเลยว่าแบมแบมได้เดินทางมาถ่ายทำรายการในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเองทำให้แฟนๆชาวไทยและต่างชาติได้เห็นแบมแบมในบรรยากาศที่คุ้นเคยและแน่นอนว่าเราอาจจะได้เห็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเกาหลีและไทยผ่านมุมมองของแบมแบมด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่าการร่วมงานกันระหว่างแบมแบมและอีจังอูจะสร้างเคมีที่ลงตัวและความสนุกสนานแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ และข่าวดีที่แฟนๆตั้งตารอคอยกันสุดๆ ก็คือรายการ Do You Know JIPBAP มีกำหนดออกอากาศตอนแรกในวันพุธที่วันที่ 9 กรกฎาคม 2025 นี้เวลา 20:20 น.ตามเวลาประเทศไทย ทางช่อง MBN ครับ จดไว้ในปฏิทินกันได้เลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด การเลือกแบมแบมมาเป็นแขกรับเชิญคนแรกเนี่ย สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลและความนิยมของเขาในระดับสากลได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะไอดอล K-POP เท่านั้นแต่ยังรวมถึงบทบาทในฐานะ entertainer และผู้ทรงอิทธิพลทางวัฒนธรรมด้วย โดยแบมแบมจะมาร่วมภารกิจพิเศษที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอาหารเกาหลี โดยมีเป้าหมายในการเป็นทูตอาหารเกาหลีเลยนะครับ การร่วมรายการในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสดีที่แฟนๆ จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแบมแบม และติดตามเรื่องราวการเดินทางค้นหาและนำเสนอเสน่ห์ของอาหารเกาหลีในรูปแบบที่แปลกใหม่ด้วยครับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แฟนๆ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวและรายละเอียดการออกอากาศเพิ่มเติม เพื่อไม่พลาดชมเทปพิเศษที่เต็มไปด้วยความสนุกและสาระจากศิลปินคนโปรดอย่างแบมแบมนะครับ เป็นไงบ้างครับกับข่าวสารวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงอัปเดตแบบนี้อีก กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ